จุดประสงค์ของการรักษาเบาหวานนะคะ คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ใกล้เคียงคนปกติมากที่สุด เพราะว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยคือผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป สูงกว่าคนปกติบางคนก็สูงมากๆเลยนะคะ การควบคุมระดับน้ำตาลเบาหวานให้ดีหรือว่าใกล้เคียงปกติมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คนคนนั้นไม่เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ปล่อยให้สูงแล้วเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้น คนนั้นก็จะเจ็บป่วย ต้องทานยามากขึ้น โรคแทรกซ้อนที่เป็นนะคะ จะรุนแรงทำให้ทุพพลภาพหรือเสียชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยจึงเป็นของจำเป็นมากนะคะแต่ปัจจัยที่ทำให้หลอดเลือดเสื่อม หรือเกิดโรคแทรกซ้อนเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำตาลในเลือดเท่านั้น ยังขึ้นกับระดับความดัน ระดับไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ การ ดำรงชีวิตของของคนแต่ละคนนะคะ ถ้ากินอยู่ไม่ดีนะคะ เช่นกินอาหารเค็มเกินไป หวานจัดมาก หรือว่ากินของมันๆ พวกนี้ก็เป็นอันตรายต่อหลอดเลือดนะคะ เค็มนี่บางคนก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะมีปัญหาการได้รับฝุ่นควันโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่นะคะ จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นนะคะ พอหลอดเลือดเสื่อมเนี่ยหรือว่าอุดตัน อวัยวะที่เลือดไปเลี้ยงก็จะขาดเลือด เช่นที่สมองก็เกิดอัมพฤกษ์อัมพาต ที่หัวใจที่บอกเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย อันนี้ก็คนที่เป็นเบาหวานก็จะเป็นบ่อย หรือที่ตารุนแรงที่สุดคือตาบอดนะคะ โรคไตก็คือโรคไตวาย แล้วก็ที่เท้าบางคนก็เป็นแผลหายยากนะคะ หรือต้องถูกตัดนิ้วตัดเท้าก็แล้วแต่ความรุนแรงค่ะ ก็อย่างที่ที่กล่าวอะค่ะ อวัยวะสำคัญที่เป็นปัญหามากเวลา เรามีโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานเนี่ยนะคะ ก็คือตาไตสมอง แล้วก็หัวใจ แล้วก็รวมไปถึงที่เท้า เรียกว่าเท้าเบาหวานเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุพพลภาพก็ได้นะคะ เช่นที่ตาก็ตาบอด หรือว่าตามองเห็นไม่ชัดเนี่ยก็เป็นปัญหา ไตวายนี่ชัดเจนนะคะ เราอยู่ไม่ได้ถ้าไตทำงานไม่ได้ ก็ต้องฟอกไตเข้าเครื่องล้างไตหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะ หัวใจนี่แน่นอนเลยค่ะ เป็นอะไรที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ง่ายนะคะ ถ้าที่สมองก็เบาหน่อยก็เป็นอัมพฤกษ์ยังพอขยับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอัมพาตเนี่ยก็เคลื่อนไหวไม่ได้ ก็อาจจะเป็นคนติดเตียง หรือว่าช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องมีคนมาดูแลค่ะ อันนี้บอกตรงๆไม่ได้นะคะ ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยอย่างที่เรารู้ว่าทุกอย่างเป็นโรคเรื้อรัง ระยะเวลาที่เป็นเบาหวาน การควบคุมเบาหวาน แล้วอายุที่มากขึ้น อันนี้เป็นปัจจัยที่จะทำให้โรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราอายุยังน้อยควบคุมเบาหวานให้ดี เราก็จะมีชีวิตที่ใกล้เคียงคนปกติ จะเป็นโรคเหล่านี้ก็เหมือนโรคคนชรานะคะ คือ เจ็ดสิบแปดสิบ ไปแล้วค่อยมา แต่ถ้าเราเป็น เช่นเป็นตอนอายุ สี่สิบ กว่า แต่ไม่ดูแลควบคุม บางทียังไม่ถึง หกสิบ เลยค่ะ โรคหัวใจก็มาแล้ว อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่ากี่ปีกี่ปีคงยาก ต้องขึ้นกับว่าคนนั้นเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหนค่ะ คือในโรคกลุ่มนี้เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อ เป็นโรคเรื้อรังทั้งหมดนะคะ มีเบาหวาน ความดัน หัวใจ สมอง โรคไต ไตเรื้อรังเนี่ยนะคะ เราต้องดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่อาหารการกิน การออกกำลังกาย แม้กระทั่งความเครียด นอนให้พอ ไม่อยู่นิ่งเฉยนานๆ ที่เราเรียกว่าภาวะเหนื่อยนิ่ง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sedentary life เนี่ยนะคะคือส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ ทำนู่นทำนี่เหมือนคนออฟฟิศอะค่ะ ถึงเวลาค่อยลุกไปทานข้าวหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องให้น้อยที่สุดนะคะ เราแก้ไขตรงนี้ได้คือต้องไปออกกำลังกาย เพื่อจะลดภาวะเหนื่อยนิ่งอันนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่รวมไปหมดค่ะ เรียกว่าต้องกินเป็นอยู่เป็นชีวิต แล้วก็เบาหวานถึงจะคุมได้ดี ค่ะ ก็อยากจะเรียนว่าเบาหวานที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นโรคเบาหวานที่ป้องกันได้ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเป็นเนี่ย เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าเราอาจจะเป็นโรคนี้ ก็จะมีการตรวจเช็ค เรียกว่าค้นหาเบาหวานหรือคัดกรองโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ เป็นระยะโดยที่กระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำว่าคนที่มีประวัติครอบครัวเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอายุเกิน สามสิบห้า แล้วก็อ้วนด้วยนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างแห่งการเป็นโรคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปตรวจดูว่าตัวเองใกล้เป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานไปแล้วหรือยัง อย่างที่กล่าวตอนต้นนะคะ มันไม่มีอาการต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเท่านั้นถึงจะทราบนะคะ แล้วก็ป้องกันได้นี่ก็คือปฏิบัติตัวเหมือนกับคนที่ดูแลสุขภาพทั่วๆไปนะคะ